อย่างเดียวกันหมด ไม่มีอะไรผิดแปลกแตกต่างไปกว่านี้ แม้ว่าสูตรทั้งหลายที่แสดงถึงข้อปฏิบัติโดยตรง ไม่มีเรื่องอื่นปน สูตรนั้นก็ยังมุ่งหมายที่จะ กำจัดความยึดมั่นถือมั่น หรือความสำคัญว่าเป็นตัวเป็นตน อยู่นั่นเอง อย่างต่ำแต่เรื่องการให้ทาน ถ้าเป็นการให้ทานที่ถูกต้อง ก็ต้องมุ่งหมายที่จะกำจัดความยึดถือว่าตัวตนหรือของตน ไม่ใช่ให้ทานเพื่อแลกเอาผลอย่างใดอย่างหนึ่งมาเป็นของตน ต้องเป็นให้ทาน ชนิดที่บริจาคให้หมดไปให้สิ้นไปจากความยึดถือว่าตัวตนหรือของของตน การให้ทานชนิดนี้ ย่อมมีหลัก แห่งความไม่ยึดมั่นถือมั่นว่าตัวตนเป็นรากฐานเป็นพื้นฐาน เป็นตัวแท้และเป็นผลสุดท้ายด้วย จึงกล่าวได้ว่าแม้แต่การให้ทาน ถ้าให้อย่างถูกต้องตรงตามหลักของพระพุทธศาสนาแล้ว ย่อมเป็นการขูดเกลาตัวตน หรือของของตนให้หมดไปจากความยึดถือนั่นเอง แม้แต่เรื่องการรักษาศีล ถ้าเป็นศีลที่แท้จริง ก็ต้องรักษาเพื่อจะกำจัดความเห็นแก่ตัวตน ความแสวงหาความสะดวกสบายสนุกสนานเพลิดเพลินให้แก่ตน การรักษาศีลชนิดนี้เป็นการกำจัดความเห็นแก่ตน ความตามใจตนหรือกิเลสที่เป็นเหตุให้ยึดถือตัวตนอีกอย่างเดียวกัน ไม่ได้รักษาศีลเพื่อแลกเอาสวรรค์หรือความมีหน้ามีตาเป็นต้น แต่รักษาศีลเพื่อจะค่อยๆขูดค่อยๆเกลาความยึดมั่นถือมั่น เพื่อเห็นแก่ที่เห็นแก่ตัวตนนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าบุคคลผู้ใด ประสงค์จะให้การรักษาศีลของตน เป็นไปอย่างถูกต้องตามหลักของพระพุทธเจ้า หรือของพระธรรมที่เป็นตัวพุทธศาสนาแท้จริงแล้ว จะต้องจัดต้องทำไปในลักษณะที่ให้ศีลนั้น เป็นเครื่องมือขูดเกลาความเห็นแก่ตัวแก่ตน หรือความยึดถือว่า ตัวตนของตนให้เบาบางไปอยู่ทุกเมื่อ จึงจะเป็นศีลแท้ ในพระพุทธศาสนา ถ้าจะกล่าวถึงการเจริญสมาธิ ก็มีทางที่จะกล่าวได้อย่างเดียวกันอีกว่าสมาธิก็ต้องเป็นไปเพื่อ กำจัดหรือแก้ไข ความยึดถือว่าตัวตน อย่างใดอย่างหนึ่ง เช่นเดียวกันด้วย แม้แต่จะเพ่งดูกันอย่างง่ายๆว่าในขณะแห่งสมาธิหรือเข้าสมาธินั่น ความยึดถือว่าตัวตนหรือของตนก็ระงับไปด้วยเหมือนกัน ไม่ปรากฏอยู่ในห้วงแห่งความ รู้สึก และการ เจริญสมาธินั้น ก็มุ่งจะกำจัดกิเลส ประเภทที่เป็นนิวรณ์ ที่มีมูลมาจาก การยึดถือว่าตัวตนหรือของตนโดยตรงอยู่แล้ว จึงเป็นอันว่าอย่างไรเสียสมาธิที่แท้จริง ก็จะต้องมีความมุ่งหมายเพื่อกำจัดความ ยึดถือเรื่องตัวตนหรือของตน ด้วยอย่างเดียวกัน ส่วนเรื่องปัญญานั้นไม่ต้องกล่าวถึงเพราะมีความมุ่งหมายที่จะรู้แจ้งเห็นจริงว่าไม่ใช่ตัวตน และกำจัดความยึดถือว่าตัวว่าตนเสียโดยสิ้นเชิง ทั้งหมดนี้ถ้าพิจารณาดูให้ดีก็จะเห็นได้ว่า ข้อปฏิบัติในพระพุทธศาสนานับตั้งแต่ทานและศีลขึ้นไปนั้น ล้วนแต่มุ่งหมายที่จะกำจัดตัวตนโดยตรง ถ้าผิดไปจากนั้นก็ไม่ควรจะถือว่าเป็นใจความที่ถูกต้องของพระพุทธศาสนา อาศัยตามหลักพระพุทธภาษิต ที่ตรัสไว้ว่า อัญญาหิลาภูปนิสาอัญญานิพพานคามินี ข้อปฏิบัติที่เป็นไปเพื่ออาศัยลาภก็อย่างหนึ่ง ข้อปฏิบัติที่เป็นไปเพื่อนิพพานก็อีกอย่างหนึ่ง ทั้งๆที่มันมีรูปร่างเหมือนกัน เรียกชื่ออย่างเดียวกัน เช่นการให้ทาน ให้ทาน เพื่อจะให้ได้ลาภ มีสุขสรรเสริญสวรรค์เป็นต้นอย่างนี้ก็เรียกว่าให้ทาน ให้ทานเพื่อจะกำจัดความยึดถือของตัวตนให้หมดไปอย่างนี้ก็เรียกว่าให้ทาน แต่มันต่างกันลิบ การให้ทานอย่างแรกเป็นการอาศัยลาภ เพื่อจะเอาผลเป็นลาภ เป็นชื่อเสียงหรือเป็นความเจริญ งอกงามโดยลาภผลหรือว่าได้สวรรค์วิมานมาเป็นเครื่องตอบแทน แต่อย่างที่อย่างหลังนั้น กำจัดความยึดถือว่าตัวตนให้หมดไปหมดไป ไม่ต้องการจะเอาอะไรมาเพิ่มให้เป็นของของตน มีแต่จะให้มันหมดไป มีแต่จะ ถ่ายถอนความยึดถือว่าของตนนั้นให้หมดไป มันจึงเดินกันคนละทาง อย่างแรกเป็นไปเพื่อลาภอย่างหลังเป็นไปเพื่อนิพพาน การรักษาศีลศีลนี่ก็อย่างเดียวกันอีกเป็นไปเพื่อลาภก็ได้เป็นไปเพื่อนิพพานก็ได้ สมาธิ ก็อย่างเดียวกันอีกเป็นไปเพื่อลาภก็ได้เป็นไปเพื่อนิพพานก็ได้ ปัญญาก็ยังเป็นอย่างเดียวกันอีก คือ จะอาศัยลาภ ปรารภลาภ เป็นไปเพื่อลาภอย่างนี้ก็ได้ แต่เป็นไปเพื่อนิพพานก็ได้ เพราะนั้นเป็นอันว่าเราจะต้องมีความเข้าใจอย่างถูกต้องว่า ข้อปฏิบัติในพระพุทธศาสนานั้น จะมีชื่อเรียกอย่างไรจะเหมือนกันกับอะไรที่ไหนก็ตาม แต่ที่จริงหรือตัวแท้นั้นต้องเป็นไปเพื่อ การขูดเกลา ความยึดถือว่าตัวตนหรือของตนทั้งนั้น โดยอาศัยหลักว่าต้องเป็นไปเพื่อความไม่ยึดมั่นถือมั่นนั่นเอง เพราะฉะนั้นจึงเป็นอันกล่าวได้โดยไม่ต้องกลัวผิด เป็นการกล่าวที่ถูกต้องที่สุดว่าพระพุทธวจนะทั้งสิ้นทั้งหมด จะมีสักกี่หมื่นกี่พันพระธรรมขันธ์ก็ตาม ล้วนแต่ทรงแสดงเพื่อ การทำลายความยึดมั่นถือมั่น อย่างใดอย่างหนึ่งหรือปริยายใดปริยายหนึ่งแง่ใดแง่หนึ่งมุมใดมุมหนึ่งทั้งนั้น เป็นนั้นว่า ธัมมจักกัปปวัตตนสูตรก็ดีอนัตตลักขณสูตรก็ดี อาทิตตปริยายสูตรก็ดี ล้วนแต่มุ่งหมายที่จะ ทำลายหรือถ่ายถอนหรือบรรเทาความยึดมั่นถือมั่นด้วยกันทั้งนั้น จะต้องพิจารณาให้เห็น ความจริงข้อนี้ จึงจะเข้าถึงใจความสำคัญ ของพระธรรมเหล่านี้ อย่างในธัมมจักกัปปวัตตนสูตร ทรงแสดงที่สุดโต่งสองข้าง ข้างกามสุขัลลิกานุโยคก็ดีข้างอัตตกิลมถานุโยคก็ดี นี่ก็เป็นการชี้เห็นว่านั่นมันเป็นการวิ่งเข้าไปยึดมั่นถือมั่น ข้างโน้นบ้างข้างนี้บ้าง การประกอบประพฤติกระทำความพัวพันในกาม ก็เป็นความยึดมั่นถือมั่นในกาม การประกอบ ในอัตตกิลมัฏฐานุโยคทรมานตนให้ลำบาก ก็เพราะยึดมั่นถือมั่นด้วยอำนาจของทิฏฐิ และหวังผลอย่างใดอย่างหนึ่ง ในทำนองเดียวกันกับกามเหมือนกัน แต่มันเรียกชื่อคนละอย่าง การที่เขาทรมานร่างกายให้เจ็บปวดลำบากนั้นก็เพื่อหวังจะได้ผลอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งมา เพราะอำนาจความยึดมั่นถือมั่นนั่นเอง หาใช่เพื่อปล่อยวางโดยประการทั้งปวงไม่ ถ้าเป็นไปเพื่อการปล่อยวางโดยประการทั้งปวงแล้ว มันก็ไม่มีความคิดผิดไม่มีทิฏฐิที่ผิด ที่จะไปเข้าใจผิดจนถึงกับทำการทรมานตัวเองให้ลำบาก เพราะเรื่องความปล่อยวางนั้นมันไม่ต้องทรมาน ย่อมอาศัยความรู้ความเข้าใจถูกต้องกล่าวคือปัญญาหรือสัมมาทิฏฐิเป็นส่วนใหญ่ ถ้าไปหมกมุ่นในกาม ปัญญาหรือสัมมาทิฏฐิก็ไม่เกิดขึ้นได้ไม่สว่างไสวขึ้นมาได้ ถ้าไปทรมานตนให้ลำบาก ปัญญาหรือสัมมาทิฏฐิก็ไม่เกิดขึ้นได้ไม่สว่างไสวขึ้นมาได้ เพราะว่าทั้งสองอย่างหรือสองฝ่ายนั้นเต็มอัดไปด้วยความยึดมั่นถือมั่น เพราะฉะนั้นจะต้องไม่ต้องอาจจะต้องไม่ไปข้องแวะในสิ่งทั้งหลาย ประเภทนั้นหรือเหล่านั้นเลย แต่จะต้องเดินในทางสายกลาง ซึ่งเป็นการพอกพูนปัญญา ให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าขึ้นไปตามลำดับ อย่างที่เรียกว่าอริยมรรค จนกระทั่งกลายเป็นอริยมรรคญาณ คือญาณที่เกิดขึ้นเพราะการเดินตามอริยมรรค อย่างนี้เท่านั้นจึงจะเป็นการทำลายความยึดมั่นถือมั่น ดังนั้นจึงทำให้เห็นได้ว่าแม้แต่พอเริ่มแสดงธัมมจักกัปปวัตตนสูตร ก็ได้เริ่มทรงแสดงความยึดมั่นถือมั่น ให้เห็นชัด อยู่แล้ว และได้ทรงแสดง ข้อปฏิบัติที่จะทำลายความยึดมั่นถือมั่นเสียให้ได้ในลำดับต่อมา คืออริยมรรคมีองค์แปดนั่นเอง และการที่ทรงแสดงอริยสัจ อย่างยิ่ง ในฐานะเป็นการตรัสรู้นั้น นั่นเป็นการชี้เห็นว่า หมดความยึดมั่นถือมั่นแล้วจะเป็นอย่างไร ญาณหรือปัญญา ชนิดนี้ แก่กล้าหรือคมกล้า สามารถเพียงไร ในการที่จะบรรเทาถ่ายถอนทำลายเสียซึ่งความยึดมั่นถือมั่น เมื่อเป็นดังนี้ จึงมีผลทำให้เกิดธรรมจักษุ เรื่องความไม่ยึดมั่นถือมั่น ขึ้นมาได้ ปรากฏออกมาเป็นคำพูดว่าสิ่งใด มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นย่อมมีความดับเป็นธรรมดา อย่าไปหลงยึดมั่นถือมั่นเข้าดังนี้ เราเป็นอันที่กล่าวได้ว่า ธัมมจักกัปปวัตตนสูตรนั้นก็เป็นการแสดงถึง เรื่องความไม่ยึดมั่นถือมั่น แต่เป็นไปในขั้นตระเตรียม ในขั้นแรก เพื่อให้เข้ารูปเข้ารอยเสียชั้นหนึ่งก่อน และพระองค์จึงทรงแสดงอนัตตลักขณสูตรซึ่งเป็นการระบุชี้ เรื่องความไม่ควรยึดมั่นถือมั่นลงไปโดยตรง ชี้เห็นที่รูปที่เวทนาที่สัญญาที่สังขารที่วิญญาณ ซึ่งเป็นคำสำหรับใช้เรียกสิ่งทั้งปวง เพราะว่าสิ่งทั้งปวงคือสิ่งนี้คือสิ่งทั้งห้านี้ หรือว่าสิ่งทั้งปวงก็คือสิ่งที่ต้องเนื่องกันอยู่กับสิ่งทั้งห้านี้ เมื่อสิ่งทั้งห้านี้เป็นอนัตตาแล้วสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งหมดทั้งสิ้น ก็ย่อมเป็นอนัตตาไปด้วยไปด้วยกัน ควรที่เราจะได้พิจารณาสืบต่อไป ตามลำดับว่า หลังจากได้ศึกษาและเข้าใจในธัมมจักกัปปวัตตนสูตรแล้ว ก็ควรจะได้ศึกษาให้เข้าใจในอนัตตลักขณสูตร เป็นลำดับ ต่อมา